สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ในช่อง N I N J T H T V นะครับ เอ่อวันนี้ก็อย่างเดิมที่ อี พี หนึ่งผมบอกไปนะครับ คลิปแรกของผมเลย ผมว่าผมจะมาให้ดูของพวกตัวละครพวกชุด พวกคู่หู อืม ที่ว่ามันเป็นแบบพวกล่มพวกอะไร อาวุธสกินอาวุธอะไรผมก็ไม่ค่อยมีเยอะหรอก แต่ผมแค่อยากให้ดูเฉยๆครับ ก็ผมอยากให้ดูตัวละครก่อนเลยนะครับ ตัวละครผมก็มีประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับ นี่นะครับ เนี่ยครับ ผมก็ไม่ค่อยมีเยอะ ดูดิครับ ตัวที่ผมยังไม่มีเยอะเลย ก็ต่อไปผมให้ดูแบบแต่งกันทั้งตัวเลยอะครับ หมวกผู้ทองผมก็มีแค่สองอัน ทองผู้หญิงผมก็มีสามอันนะครับ นะครับ มีแค่นี้นะครับ ผมมีไม่ค่อยเยอะ ก็ผมก็น่าจะไม่ถือว่าเยอะนะครับ นิดเดียว รองเท้าก็มีแค่นี้ ไม่เยอะ นี่ก็มีแค่เดียวก็แจกฟรีแค่นั้นแหละ ก็ต่อไปก็ดูคู่หูเลยนะครับ เพนกวินตัวเต็มใบ แล้วก็มีแมวตัวเต็มใบ อันนี้ยังไม่โตเต็มใบนะครับ เสือ แล้วก็อันนี้ก็แจกฟรีเหมือนเดิมนะครับ ก็นี่แหละครับ พวกแมวเราน้องเราก็มีแค่สกินพวกนี้นะครับ เสือแล้วก็มีสกินนี้เติมเอา แล้วก็มีอันนี้ก็แจกฟรีแค่นั้นแต่นี้น่ารักกว่า ถ้าอันเนี้ยก็อันนี้สกินตัวเต็มใบแล้วก็แค่เนี้ยก็ต้องไปขอไปดูอาวุธเลยนะครับ อาวุธอาวุธ เดี๋ยวข้ามไปก็เนี่ยครับ ก็มีถ้าปืนเป็น เอ็ม สี่ เอ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง นะครับ ตัวนี้นะครับ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง โฟลูกนะครับ ผมก็มีสกินนี้จะไม่ถาวรนะครับ สกินตัวนี้เขาแจกฟรีก็ถาวรไปนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ ผมไม่ได้เนี่ยผมก็มีแค่อันนี้อันเดียวเลเวลหนึ่งไปเลยครับ แล้วก็ไม่มีอันนี้ก็เริ่มแรก ไม่มีอะไรมากครับอันนี้ผมก็มีแต่ผมลืมใส่อันนี้ก็ไม่สาวรนะครับอันนี้ก็ผมก็ไม่มีก็ไม่มีหมดเลยนะครับพวกนี้ไม่มีเลยก็ต่อไปเนี่ยก็ปืนเนี้ยเขาแจกฟรีเหมือนเดิมอันนี้ก็ เหมือนเดิมอันนี้ก็เหลืออีกสี่ชั่วโมงก็ จะ ก็ไม่มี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 ไม่ค่อยมีอะไรสเปซเธอก็เนี่ยอะไร นี่ก็เขาแจก ก็จำไม่ได้ว่าเขามีอะไรบ้างแต่ว่าก็ แค่นี้แหละครับ นอกจากนั้นก็ไม่มีแล้วครับไอพอก็ ไอพอบูย่า ระเบิดก็ระเบิดบูย่านะครับ ก็มีอันเนี้ย ที่แรกอันเนี้ยผมมี skin นะครับสีชมพู ไม่รู้มันหายไปไหน แล้วก็ขอดูนี้เลยนะครับ ถ้าเต้นผมก็มีนี่ ถ้าเต้นหัวใจท่าเนี้ย เย่ อันนี้ท่า I love you เขย่าเขย่าเขย่าอันนี้ท่าเขย่าเขย่าเขย่าอันนี้ก็ท่าออนหน้านะครับ อันนี้ท่างุกงาม มีแค่นี้แหละครับ นี่ครับอันนี้ก็กระเป๋าผมก็มีไม่เยอะ นี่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  นี่เริ่มแรก มีนี้นะครับอันนี้ก็มีนี้ นี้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  นี้นี้นี้แค่นี้อันนี้ก็มีนี้ นี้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  แค่นี้โอเคมีแค่นี้พื้นหลังก็แค่นี้นะครับ มีไม่เยอะ แต่ผมก็มีแค่นี้ เดี๋ยวให้ดู ดูตรงไหนอีกนะครับมันมีตรงไหนที่ให้ดูอีก ขอโทษที่เสียงรบกวนด้วยนะครับพี่ผมเปิดหนังนะครับ เป็นหนังมังกร ก็ ถ้าเต้นมันก็ไม่ ก็แค่นี้แหละครับ เจอกันใน part หน้าครับ สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ บาย